สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับเพจมิตซูโปรแรงชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถตัวนี้เลยค่ะ เป็นมิตซูบิชิไทรทันนะคะ รุ่น จี แอล เอส เกียร์ธรรมดาค่ะ ค่ะรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าได้อะไรกลับบ้านไปบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นตัวหนังสือฝากระโปรงค่ะ เขียนว่าไทรทันสปอร์ตค่ะ แล้วก็จะมีเป็นครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็ พิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าจองผ่านเพจของเราเนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นซุ้มล้อแบบนี้ไปเลย ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีเป็นเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็จะมีเป็น กันสาดข้าง แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ พิเศษสุดก็คือเดี๋ยวเราจะพามาดูกันค่ะว่าวิธีการใช้จอภายในเนี่ยใช้ยังไงทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ความพิเศษของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction อยู่แล้ว ลูกค้าก็จะสามารถเชื่อมต่อ เอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้อยู่แล้วค่ะ ก็จะมีสาย เอ่อให้ลูกค้าเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้าก็เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติอยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเพื่อความสะดวกสบายลูกค้าก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยค่ะ การเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ ลูกค้าแค่กดที่ปุ่ม Home นะคะ แล้วก็เลือกนี่เลยตั้งค่าค่ะ แล้วเราก็มาดูที่มือถือของเรานะคะ อันนี้ฟ้าได้เชื่อมต่อไปแล้ว ลูกค้ากดคำว่าบลูทูธได้เลยค่ะ มาจะทำการค้นหาระหว่าง เอ่อรถกับมือถือของคุณลูกค้านะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลย คุณลูกค้าก็สามารถ เอ่อลูกค้าหลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าพอเชื่อมไปแล้วเนี่ยทำไมมันถึงยังไม่มีเสียงออกมาใช่ไหมคะ ลูกค้าต้องมากดที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เสียงบลูทูธให้มันขึ้นเป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็สามารถเปิดเพลงในนี้ได้เลย
น่ารักติดทนนาน ดาวนี่ทานิทัน ก็ยังเหลือที่สำหรับพวกเราฉันต้องไปแช่ในสระนั้นให้ได้
ก็สามารถเชื่อมต่อเพลงในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เนี่ยลูกค้าก็สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะโทรเข้าโทรออกเนี่ยก็กดที่คำว่าโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็ค้นหารายชื่อได้เลย ตอนที่ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็สามารถกดให้เชื่อมให้รายชื่อเนี่ยลิงก์กับ รถยนต์ของลูกค้าได้เลยค่ะ ก็จะสะดวกสบาย ลูกค้าก็จะสามารถรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนโหมดนะคะ ว่าจะเป็นโหมดเอ่อ ยู เอส บี port นะคะ หรือว่าจะเป็นวิทยุก็ได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเชื่อมต่อเสียงบลูทูธก็ได้ค่ะ ลูกค้าสามารถกดที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ เพราะว่าพวงมาลัยของเราเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ รุ่นนี้มาใหม่แล้วก็ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะให้ลูกค้าดูกันเท่านี้เนาะพอประมาณหอมปากหอมคอเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอ่ะอยากให้เรารีวิวตรงไหนเพิ่มเติมอ่ะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาในเพจของเราได้เลยนะคะ พวกเราเนี่ยก็จะพยายามสรรหาคลิปแล้วก็ทำคลิปที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าให้มากที่สุดมาบอกลูกค้ากันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ